อ่าอืบอู้เหนือศีรษะเลยนะครับ โอ้ครับสาธุครับ อืม โอ้เหนือศีรษะเลยนะครับนี่ยกขึ้นสูงมากครับ เราก็ทำบุญใส่ในย่ามได้นะครับท่านผู้ชม โอ้ยกขึ้น <laughs> ครับ อธิษฐานไว้จังไดครับเมื่อตะกี้นี่
สิห้างสิมีสีดำสีรวยสีดีไม่แห้งไก่ยกขึ้นนะจ้าจ้า
โอ้ครับยกขึ้นเนาะครับเนาะสาธุขอให้ร่ำรวยและการสุขภาพแข็งแรงดังสมหวังเด้อครับเด้อครับ
จ้าจ้า
อืบโอ้ขึ้นเหนือศีรษะขอหยังครับ
ที่การงานครับนี่นะครับสุขภาพร่าง
โอ้ครับขอให้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับวันนี้ผมอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ เรามาดูญาติโยมที่เดินทางมาทำบุญที่ธรรมอุทยานในวันนี้นะครับว่า เขาทำอะไรกันนะครับท่านผู้ชมคนเยอะมากเลยด้านหลังเนี่ยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมแถวยาวเลย นะ อยู่ด้านในนะครับ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่คนต่อแถวยาวที่สุดเลย คือยก หลวงปู่นะครับนี่ครับ ยกหลวงปู่ต่างคนก็มาอธิษฐานนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะอธิษฐานอะไรบ้างนะครับแล้วก็มายก บางคนก็ยกขึ้นบางคนก็ยกไม่ขึ้นนะครับ มาดู เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้นะ นี่นี่ครับคือหลวงปู่ อันนี้ยกไม่ขึ้น <laughs> โอ้ขึ้นแล้วรอบสองขึ้นนะครับ รอบสองขึ้นนะครับ ดูน้อง ตัวเล็ก ยกอธิษฐานแล้ว <laughs> ไม่ขึ้นนะครับ รอบแรกไม่ขึ้นรอบสองลูกอืบ โอ้ขึ้นแล้ว ครับ ดูคุณพี่ท่านนี้ยกนะครับ ยกลง อ่าอืบอู้เหนือศีรษะเลยนะครับ ยกขึ้นเหนือศีรษะเลยครับ ยกรอบสองครับ อืบ เหนือศีรษะเหมือนเดิมนะครับ ยกสองรอบ ครับ ขึ้นสูงมากครับ ดู น้องผู้หญิงยกครับตอนนี้ อธิษฐานยังครับพี่ว่าหันอธิษฐาน ว่าจังไดเนี่ย โอ้ครับสาธุครับ อืม ขึ้นเหนือศีรษะเลยนะครับพี่เขายกดูน้องผู้หญิงยก โอ้อันนี้ก็เหนือศีรษะเหมือนกัน แรงผู้หญิงครับ โอ้ไม่ยก โอ้เหนือศีรษะเลยนะครับเนี่ยยกขึ้นสูงมากครับ ยกครั้งเดียว นี่ก็ยกหลวงปู่นะครับ ยังมีต่อแถวอีกยาวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาดูตรงจุดนี้นะครับ กราบหลวงปู่ ขอพรหลวงปู่ นะครับ เอามากราบแล้วเราก็เอาศีรษะเราเราไปจิ้มเดี๋ยวผมก็จะมากราบด้วยนะครับ เราก็ทำบุญ ถ้าเราทำบุญเราก็ใส่ในย่ามนะครับ เราก็ทำบุญใส่ในย่ามได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่หลวงปู่นะครับ เราจะมาทำบุญกับหลวงปู่นะครับ อืม อ๋อถูกครับ นี่ครับเราก็เอาศีรษะใส่ปลายนิ้วชี้ของหลวงปู่นะครับ แล้วก็ แล้วถ้าเราทำบุญก็ใส่ลงในย่าม เรามาดู โอ้ยกขึ้น <laughs> ครับ อธิษฐานไว้จังไดครับเมื่อตะกี้นี่
อธิษฐานสีนี้สีดำสีรวยสีดีไม่แห้งไก่ยกขึ้นนะจ้าจ้า
โอ้ครับยกขึ้นเนาะครับเนาะสาธุขอให้ร่ำรวยและก็สุขภาพแข็งแรงดังสมหวังเด้อครับเด้อครับ
จ้าจ้า
มาดูน้องผู้ชายยกนะครับ ยกหลวงปู่นะครับ อืบโอ้ขึ้นเหนือศีรษะเลย ครับ ขออย่างครับ
หน้าที่การงานกับนี่ล่ะครับ สุขภาพร่างกายครับ
โอ้ครับขอให้สมหวังด้วยครับเด้อ
ครับผม ครับ
ครับ ขอหน้าที่การงานนะครับส่วนใหญ่ก็ขอหน้าที่การงานสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็โชคลาภนะครับ นี่นะครับ ยกไม่ขึ้นนะครับ น้องยกไม่ขึ้น ไม่อธิษฐานแล้วลองยกใหม่แล้วครับ <laughs> เอาครั้งเดียว โอ้ขึ้นครับเหนือศีรษะเลยครับ ครับ ทุกคนก็ให้สมหวังดังปรารถนาดังตั้งใจอธิษฐานทางโน้นก็จะไปรดน้ำมนต์นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ